สวัสดีครับขอสวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะสุขผู้สุขคนครับที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องเหน่งวังยาวครับ ในคลิปนี้ครับในคลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องทุกผู้คนครับออกตามหาแนวทางเลขเด็ดเลขดังทางภาคอีสานเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิ มีแนวทางนะครับเนาะสำหรับแนวทางเซียนอุดรครับ เซียนอุดรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมครับ สุผู้สุคนครับได้รับชมรับฟังครับจากสถิติของเซียนอุดรนี่ก็เดินดีเนาะครับเนาะ เดินดีเข้าดีมา4-5งวดแล้วครับ4-5งวด แต่งวดเมื่อกี้ครับบ่ได้นำเสนอครับงวดที่แล้วไม่ได้นำเสนอนะครับเนาะสำหรับเลขเซียนอุดรครับเลขเซียนอุดรงวดที่แล้วบ่ได้วาง สูตรคำนวณนะครับเนาะแกวางเลขรับเลขซ่องครับเลขซ่องมันไปต่ำกับเลขซ่องซ่องอื่นครับซ่องที่ว่าแอดก็ติดตามคือกันครับแต่ได้ว่ามันทับกันครับเลยบ่ได้มานำเสนอครับ FC หลายคนก็ถามหาครับสำหรับแนวทางของเซียนอุดรครับในงวดที่แล้วก็บ่ได้เอามาลงให้ท่านผู้ชมครับเพราะว่าเลขมันชนกันเนาะครับเนาะเลขมันทับกันกับเลขซ่องเหมือนเลขมันซ่องเดียวกันครับ ก็เลยบ่ได้นำเสนอสำหรับเลขคำนวณนะครับเนาะ ก็ถือว่าบ่ได้มานำเสนอก็ถือว่า เลขเพิ่นบ่เข้าครับเลขเพิ่นบ่เข้างวดวันที่1กันยาบ่เข้าแต่ว่าสถิติเพิ่นก็ยังถือว่าเดินดีมาอยู่นะครับเนาะเพราะว่าแอดบ่ได้นำเสนอครับในช่องอาจจะบ่ถือบ่องอื่นครับแต่ว่าในช่องแอดบ่ได้เอามานำเสนอครับเลขเป็นแปลกๆครับก็เลยเอามาบ่เอามานำเสนอท่านผู้ชมเลยครับ สำหรับงวดนี้ครับงวด วันที่16กันยายน2565เนาะครับเนาะ ทางเซียนอุดรเพิ่นก็ได้ว่ามาแล้วครับสำหรับแนวทางนี้ครับเพิ่นก็มั่นใจเหมือนกันนะครับเนาะก็เลยอยากว่านำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมฟังครับครับเยี่ยวไรหังเนาะครับเนาะเผื่อว่ากันเสียเวลาครับอย่าเข้าไปเบิ่งแนวทางนำกันเลยครับ ครับก่อนอื่นต้องขอบอกท่านผู้ชมครับสู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่อง เหน่งวังยาวครับจังใดทั้งช่องก็เป็นแค่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะไม่สนับสนุนให้ท่านผู้ชมครับเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะครับเนาะ การให้ท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ สำหรับสถิติเก่าเพิ่นครับที่ว่าได้นำเสนอเลขเซียนอุดรครับสำหรับ ครั้งแรกเลยนะครับเนาะครั้งแรกที่ได้ทำช่องกะได้นำเสนอ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับสำหรับเลขเซียนอุดรครับนี่ครับตั้งแต่วันที่16มิถุนายนครับเลขออก92นะครับ เลขออก92นะครับเนาะเพิ่นเน้นล่างให้ที่29นี่ครับถูกไปงวดแรกครับ สำหรับงวดวันที่16มิถุนายนนะครับเนาะส่วนงวดที่2ครับ ส่วนงวดที่2ของสำหรับเซียนอุดรครับเพิ่นให้มาครับเพิ่นให้มา บนครับ102 12 17 18ครับเลขออกบน71ล่าง16ครับอันนี้ถือที่บนทั้งล่างเด้องวดนี้ครับ งวดนี้งวดที่2ครับที่มานำเสนอให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังครับส่วนงวดที่3นะครับเนาะ งวดที่3งวดวันที่16เดือน7เนาะครับเนาะกรกฎาคมครับ16กรกฎาคมครับ เลขเข้าไปที่53ล่างครับนี่ครับ เลขถูกที่53นะครับเนาะเพิ่นให้มา32 35 36 37เนาะครับเนาะจับคู่เน้นคู่ร่างครับก็เข้าไปที่53ล่างครับนี่งวดที่3สถิติเนาะครับเด้อจากสถิติเพราะว่าหลายคนยังท่านเห็นเนาะครับเนาะหลายคนก็เห็นแล้วครับจากสถิติเพิ่นเนาะครับเนาะตัวไหมากครับ ส่วนงวด วันที่1เนาะครับเนาะวันที่1สิงหาครับงวดวันที่1สิงหานี่ครับกัดงวดนี้เข้าไปที่บนเนาะครับเนาะเข้าไปที่บนครับให้วิ่งบนที่9เลขออกไปที่94พี่น้องครับ94ถือว่าเดินดี4งวดเนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางเซียวดอนกับของแอดนี่ก็เข้ามาซ้ำๆกันเนาะครับเนาะของแอดก็เข้ามา ซ้ำกันกับเซียนอุดร งวดนี้ครับงวดนี้งวด ที่ว่าเลขเพิ่นมีปัญหาครับแต่ว่าแอดก็ได้แก้ข่าวบอกอยู่ครับได้แก้ข่าวบอกทางช่องครับท่านผู้ชมครับตั้งใจฟังหลายท่านก็ยังมีโชคมีลาภกับเซียนอุดรอยู่ครับ งวดวันที่16สิงหาเนี่ยครับ ที่ว่าเซียนอุดรให้วิ่ง0ครับ308นี่ครับตัดให้03กับ08แอดบอกว่าหายไปหางหนึ่งนะครับว่าหายไปที่83ครับ8338ครับ ที่เลขออกไปที่583ครับนี่ครับ ถือว่าเลขเพิ่นเลขบนเพิ่นเนี่ยหายหางเดียวครับแอดยังถือว่าเขาด้วยครับเนี่ย แอดว่าตรงกันครับเพราะว่าตัด3คู่ที่300838ครับนี่ ที่บอกท่านผู้ชมครับว่าเลขบนหายไปหางหนึ่งครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ดวงของคน บางทีดวงคนไห้เนาะครับเนาะบางทีเพิ่นตัดบ่หมดก็มีครับเพิ่นมั่นใจแต่บางทีมันก็ไปเข้าเลขตัวรองตัวกันจังซี่ครับพี่น้องครับ ส่วนงวดวันที่1กันยาครับ1กันยาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ไปให้กับเพิ่นให้เลขลับเลขซองมาครับแต่ว่ามันไปชนครับมันไปชนกับเลขซอง ช่องอื่นนะครับเนาะเลขซองช่องอื่นเพราะว่าแอดคิดว่าน่าจะเป็น ที่ที่เดียวกันครับแอดว่ามันเลขมันซ้ำกันแล้วแอดเลยบ่นำเสนอเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ได้นำเสนอเลขคำนวณครับ สำหรับสถิติของเซียน อุดรก็ถือว่า บ่ได้ครับบ่ได้ลงนะครับเนาะงวดที่แล้วครับงวดนี้มาแล้วครับสำหรับเลขเซียนอุดรก็ถือว่า เลขเพิ่นงามอยู่พี่น้องครับเลขเพิ่นงามอยู่สำหรับเลขเซียนอุดรนะครับเด้อ ให้ท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวสินำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ นี่ครับสำหรับเลขเซียนอุดรนะครับเนาะที่เป็นไห้มาครับ เลขเซียนอุดร เลขคำนวณเพิ่นครับวิ่งบน วิ่งไปที่5เม็ดเดียวครับหาเนาะครับเนาะจับคู่ให้251จับ3ตัวให้ก็คือ51 52 53 54ครับ ส่วนล่างเนาะครับเนาะล่างวิ่งไปที่7ครับจับคู่ให้73 74ถือว่าตรงกันเนาะครับเนาะชุดล่างตรงกับแอดเด้อครับเด้อตรงกันเนาะครับเนาะ ก็รอเบิ่งเลขเพิ่นสิเข้าหรือเปล่านะครับเนาะแอดก็มาเปรียบเทียบไปท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ เพราะว่าถือว่าเลขก็งามอยู่ครับงวดนี้เลขงามครับเนาะสำหรับแนวทางของแอดครับเลขบนนะครับเลขบนก็อย่างคันเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวก็สิมาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะประมาณวัน พรุ่งนี้นะครับเนาะสินำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับสำหรับแนวทาง เลขบนครับ วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับวิเคราะห์น้อยๆสูตรบ่หลายสูตรแล้วครับเนาะวิเคราะห์น้อยๆสูตรเซตสูตรเต็มให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับเพื่อท่านผู้ชมมักเลขบ่ตรงกันนะครับเนาะบางทีมักตัวนึงอีกตัวนึงนะครับเนาะสำหรับแนวทาง หลายตัวนะครับหลายตัวก็มันเปรียบเทียบกับเลขเซียนหลายๆเซียนนะครับ ย้ำอีกครั้งครับนี่สำหรับเลขเซียนอุดรนะครับเนาะเลขเซียนอุดรครับงวดวันที่16 กันยายน 2565 เดือน 9นะครับเนาะวิ่งบน วิ่งไปที่5เม็ดเดียวครับเลข3ตัวจับให้2 5 251ครับ251เนาะครับเนาะ251เม็ดเดียวครับ จับคู่ให้คือ51 52 53 54เน้นไปที่51กับ53เนาะครับเนาะ ส่วนเลขล่างครับส่วนเลขล่างวิ่งไปที่7เม็ดเดียวครับจับคู่ให้73 74ครับเน้นไปที่73นะครับเด้อเน้นไปที่73เนาะครับ ให้ท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ดูครับชื่นชอบตัวไหนกะ พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะชื่นชอบตัวไหนครับ จะในเลขกับมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับเนาะเลขมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดครับจากสถิติของเพิ่นหมดที่แล้วเลขคำนวณเพิ่นบ่ได้ว่างเนาะครับเนาะแอดก็เลยมานำเสนอให้ท่านผู้ชมครับก็ถือว่าพักไปงวดหนึ่งเนาะครับเนาะงวดเมื่อกี้ครับก็ถือว่าสถิติเพิ่นยังเดินดีครับอันนี้ก็เพิ่นให้มากก็เลยมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับสุผู้คนครับ กะพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับแนวทางกะ ใกล้เคียงตรงกันเนาะครับเนาะกับแอดครับใกล้เคียงตรงกันครับแอดก็คำนวณคร่าวๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับไว้เปรียบเทียบกับเซียนต่างๆครับเซียนใดที่ว่าที่ท่านชื่นชอบในดวงใจจังซี่ครับแอดชื่นชอบเซียนใดแอดก็เอามานำเสนอแล้วก็มาเปรียบเทียบกับเลขของเราของเราพี่น้องครับเปรียบเทียบกับเลขของตัวเองครับส่วนเลขบน ก็สินำเสนอสูตรเก่าเราพี่น้องครับ สูตรเก่านะครับเนาะสูตรเก่าเลขบนของเฮาครับของเฮาว่าซั่นว่าของเฮาครับที่ว่ามันเดินดีมาตลอดกันน่าจะใช้สูตรเดิมนะครับเลขติดครับเลขติดที่ว่าเดินดีมา24งวดนะครับเนาะ งวดนี้ครับ ต้องมีติดนะครับเนาะหลัก10หลักหน่วยบน4 5 6นี่ครับคำนวณไว้ทำมาชมเบอร์หรอกครับเนาะ4 5 6แต่ว่ายังคันได้เต็มชิปให้ทำมาชมเบอร์นะครับเดี๋ยวสิมานำเสนอทำมาชมเบอร์เนาะครับเนาะ ครับจังใดก็ขอบคุณสุผู้คนครับขอบคุณสุผู้คนครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับในช่องเหน่งวังยาวครับจังใดใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ยกก็ดีครับจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามแนะนำนะครับเนาะพอได้เข้ามาใหม่ครับฝากกดติดตามมานำเพราะอยากผ่านแนวทางดีๆเลขเด็ดเลขดังหรือเลขคำนวณต่างๆที่ทางช่องนำเสนอกะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมานำครับเด้อสิบ่พลาดแนวทางดีๆเนาะครับเนาะจะได้ทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขทุกคนครับเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับ เห็นหยังกะบ่พอสิได้ก็ได้บ่พอสิมีมีครับเห็นหยังก็จับเงินแสนเงินล้านทุกคนนะครับเนาะให้มีโชคมีลาภวันที่ 16 กันยายน 2565 สุขทุกคนครับในคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพรไหมครับขอสวัสดีครับ